เตรียมยก
อืด บานี่
ปา ดโอ
เห็นบ่ว่าคันมันมาน่ะ
โอ้ออกไกลๆกันนะนะ
้
นุดเอากันนะเอาและบ่หัวทิมเบิดแล้ว
ไก่ค่ะ โอ้ เอาเลยอาเลยทีนี้
คักแค่ว่า
โอ้ย คือคักแต่อาเจ้าอย่าลืมเมืองเจ้าของแล้วนี่ช็อตเด็ดปันนี่ พาดนกงามจ้ะกับสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ชาแนลจ้า คลิปนี้พาอยู่กับคุณยายนางสะดุ้งซิ่งนะคะ นี่จ้ะคุณยายนางจ้ะ นางยกย่อยกสะดุ้งอยู่ปากทอข้างถนนเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องค่ะ ได้เวลายกย่อยกสะดุ้งแล้วค่ะเมื่อคืนพายุบักแห้งเลยเนาะอาเนาะ
พายุ อย่างคากิกิ
ค่ะกิกิ ระหว่างรอเนาะค่ะเมืองนกกำลังบินเซินอยู่บนเขาเต็มเลยค่ะคุณนะคะ
เห็นอยู่บ่
อา
งามแต่นกงามมันก็บ่บินมาปีมาปีนะ
ธรรมชาติสวยงามเสมอจ้าพี่น้องค่ะ
ตัวนี้บินมาปีนะ
นกกำลังหากิน
มัน
อ่า
มา
เบิดบ่
คุณยายจะยกแล้วค่ะพี่น้องคะ
ได้ป่ะนี่
โอ
ไปเบิดอยู่ไสน่ะมัน้
บ่หลายบันได
บัวลายกระดอจ้าพอได้เก็บได้กำจ้าคุณนะโอ้
เป็นอหย่างรถเราเป็นหยัง
อ่า
รถน้ำมันเบิดบ่
เออ
ระวังรอพี่น้องคะ จะพามึงฝีมือคุณยายนางจ้ะอ่าคุณยายโซสิคุณยายฝีมือเจ้า
อะ นี่บ่
จ้า จังใดไปจังใด ยกขึ้น เอฟ ซี เมืองกันนะอ่า
อันเด้
เอ้ยคุณนะค่ะ
เห็นบ่
คือบ่ให้มันกวนร้อยรถ
คุณจ้ะ สุดยอดเลยค่ะ
ได้อยู่
อืม
ได้อยู่
อ่ะลุ้นค่ะลุ้นจังหวะนี้จ้ะ
ไปสันเราไปเก็บ
นั่นเราก็ได้ของเราอยู่เด้ค่ะ
ตาม ไปหาแม่อยู่บ่
หาแม่ใช่ป่ะ
ฮะ บอกแม่ได้เด้อบ๊ายบายแม่เลิกจากขายของน่ะ เดี๋ยวสิบอกมันเองดอก
อ่า โอ้ นะคะ เอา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 
โอ้ตั้งมันของเด้
เอาใส่ละใส่ละเออแลนลงแลนลงแลนลง อืม ยกสะดุ้งอยู่ปากทอเลยจ้ะพี่น้องคะ หากินแข็งๆเลยจ้ะ
นี่มาค่ะเดี๋ยวพ่อมกหรอบ่
อืม อ่ะยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ
โยกตัว บ่เป็นตามี
เฮ้ยได้สามสี่โตจ้ะ
ก็เป็นดี ไอ้นั่นสาวดีก็ได้รถดีอะไร
อืม
รถอีสี อีสี
เตรียมยกเลย
อืด บานี่
ปา
โอ
ดโ
้
เห็นบ่ว่าคันมันมาน่ะ
อ้
ออกไกลๆก็ได้นะ
นุดเอากันนะเอาและบ่หัวทิมเบิดแล้ว
ใกล้ๆค่ะ โอ้ เอาเลยอาเลยทีนี้
ครับแต่ว่า
โอ้ย คือคักแต่อาเจ้าอย่าลืมเมืองเจากของแล้วนี่ช็อตเด็ดปันนี่ ช็อตเด็ดเลยนะคะ
เบิ่งตลอดนั่นล่ะเจ้าของนั่น้
โอ เมืองทุกคลิปเลยจ้า
เบิ่งแตะกูเที่ยวว่างแต่ขั้นสะดุ้ง
<laughs>
กูบ่ฮู้ว่ากูเก็บขานี่เก็บมองนี่เป็นแถวเบิดนี่
ยายนางว่าเมืองตลอดเลยเที่ยวตะว่างคันสะดุ้งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเจ้าของในคลิปจ้า
จังว่าว่างดู
<laughs> อ่า มวนซืนโฮเซลจ้าพี่น้องจ้า
เที่ยวว่างแต่สะดุ้งว่าสั่นปลาแม่ไข่
อ้าวเตรียมยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ โอ้เพิ่นจะมาเป็นบาดบาดเนาะ
เอ้ยมันแต่สิมาเป็นหมู่เป็นหมู่
อืม
ไปหลังมา
มาเป็นหมู่
เอา
เอาเอาคักๆกันนะอารอบนี้ โอ้ยบ่ได้จ้า
<laughs> โอ้ย
เออ
กันบาดได้เสียวคัก
มาเป็นบาดบาดนะโอ้ยของอยู่ตั้งเทิงผุนอา
มันของมงได้แล้วนุช
เอามันคือของคักแท้อา อืมดึงมันลงมา
บ่มี
อืม
กันมีเฮ็ดแล้ว
เตรียมยกจ้าเตรียมยก
อืมบ่เข้าท่า
โอ้ยบ่เข่าจ้าบ่เข่า
บ่เข้าท่ามันมาเป็นหมู่ใหญ่ๆ
บ่เข่าก็ดอก อืม
ต้องยุบยุบยุบคักๆนน
โอ้มันไปเขาทั้งหมด
ต้องยุบยุบคักๆเนาะปู่เนาะยังเข้า
อืม
ไม่ยังก็
ยายเกี่ยวป่ะ
โอ้ยขันเทนตึกสะดุ้งกับหมอกับมักแต่ได้เพิ่นนี่
เอายกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ
ผลคักๆกันแน่
โอ้
ว้าว
โอ้โหโห
ว้าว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 
ไหลลงมาไหลลงมาโอ้ยพุ่นนะคะ
คากหลาย มันห่างไปไหมหน้าสะดุ้ง
แมน
สุดทีแล้ว
อ่ะ
สุดทีแล้วนี่
<laughs>
ที่เราตีนั่น
แมนเส้นศูนย์แล้วนี่
เออ
โอ้
สุดทีของยูลาน
อืม
เมื่อนั้นขออีตอดเอามามันคือน้อยกูนี่เฮ้ย
เขาแล้ว
โอเ
มันทีกูนี่
บอ
ค
ยมันซ้ำกันนี่แหละสุดที
บ่ว่านั่นมุก
เราบ่น่า
โว้ยเข่าอีกแล้วค่ะ
มาแต่เด็กแล้วมาแต่ตีห้าพุ่นแล้ว
นั่งอยู่นี่นะ
เออพุ่นนะเอาตีหาเลยค่ะพี่น้องเอาเมื่อ
เออ อุ้ยแกงพุ่มพูพอดี
เอาเมื่อกระสอบหนึ่งแล้วค่ะเราว่า
โอ้ยแกงพุ่มพูพอดีมานั่น
อืม
มากับแม่สะออนแม่
มาลุ้นจังหวะนี้ค่ะท่านผู้ชมโอ้
เฮ้ย
อีพ่ออีแม่เอ้ย
เออ
อ่อนซ้อนหลาย
ซ้อนค่ะซ้อน
เอ้ย
ลงแม่ลงแม่ลงแม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปตัดเสียงไปออกกันแล้ว
จ้าบ่ตัดละจ้า
ก็จะตัดออกดอกเขาบางที่เขาก็
เออ
เอากลับแล้วบ่
บ่ตัด
บ่ตัดเลยจ้าเอาแบบเพียวๆเลยค่ะ
บ่
เอาแบบเพียวๆเลยมันยังคัก
แม่น
ตัดเห็นหยัง
จังมวน เฮาบ่ได้แสดงหนังดอกเฮาอั่นของแท้
คนหยุดแล้วบ่
เลียวๆอืมโอ้ยเอาอีกได้เลยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วบ่ได้จ้าโอเค โอ้ได้บ่ได้บ่นั่นก็ได้ของเพิ่นอยู่จ้า นี่
ปลาลูกคอกหน่อยก็พอได้เก็บอยู่เด้
ลงมาลงมาลงมา
ลูกคอกหน่อยก็ได้
สะสมกันไปเนาะค่ะ
กระเจาะกระเจาะอังสิ
โอ้เอา
โอ้ย
ว่า
มีลุ้นทุกรอบจ้ะมีลุ้นทุกรอบเช้านี้ ลงมาลงมาลงมา ปลาสมปลาจอมมกกินด้วยค่ะใส่นี่ค่ะ อืมคุณนะ
<laughs> ใส่นี่วะติ
แมนปลาซิวด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ
มกก็ได้ทอดก็ได้แล้วจะเจ้าสิเฮ็ด
แมน โอ้ยกอีกแล้วค่ะป้า
โอ้
โอ้ ช็อตเด็ดยกยอจ้า
เป็นตะขั้นอยู่เห็นจังซี่
หันช่วยด้วยเนาะ
เออพุ่นนะโอ้ยไงไงสุดยอดเลยค่ะ
ปวดอ่ะ
โอ้
บ่ปันใดบ่
พาด
ปลากำลัง
ปันใด
บ่ปันใดบ่ปันใด
มาวะ
เออเออเออ
เดี๋ยวหน่อยบ่เขาว่า
กำลังมันค่ะกำลังมัน
โอ้แต่นวลกับเขาคือกัน
เออ เอายังบ่เบิดบ่า
ให้สั้นลงมาเนาะ
ยืนท่ายอยู่ข้างล่างด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะทำเลค่ะทำเลท้องด้วยจ้ะนี่ เอาอีกเอาอีกอ่ะ บ่ได้เลยจ้ะ
โอ้ตัวน้อย โอ้ยลมแห้งแบบนี้
โอ้ยลมแห้งแล้วค่ะ
เอา
อืม
เอาห้างนี่ก่อน
ค่อยๆค่อยๆยกอีกแล้วค่ะ
มันจะบอกแล้ว โอ้บ่ได้ปัง
สี่หาโตจ้ะ
เดี๋ยวอัน
เอาคือห่างๆแล้ว
อืมบ่เข้า คือจังบ่อนอยู่เนาะหนูเนาะ
แมน
มัน มัน
น้ำน้ำเริ่มไหล
มันหูว่ากับของอยู่มันอีกฉากเลย
ไหลคอยลงคอยลงแล้วจ้ะ
ไป
เพราะว่าพูดถึงว่า
ได้ป่ะบู ได้อยู่จ้ะ ไหลลงไหลลง โอ้คักอยู่จ้ะ อืม โอเคจ้ะไปเมืองยายงอกไกลๆก็เนาะค่ะที่นี่ มาเมืองยายงอกมุมนี่ก่อนค่ะ นี่แหละจ้ะหม่องยายงอกตึกสะดุ้งค่ะ หมุนป่าหมุนดงมาเลยจ้ะ นี่เด้ทำเลเรา
ทางให้ทางยางไปหากัน
เออ เออนี่แหละค่ะ
นี่ดีครับนั่งอยู่ปากคอแล้ว
นั่งผู้เดียวเลยจ้ะ
ไม่ทางกันได้ เอาตะกร้าตักบ่ได้บ่ โดดบ่ บ่มันอยู่เสมอต้นเสมอปลายดีมันอยากลดลงแหละเดี๋ยวนี้
เตรียมยกแล้วค่ะ อ่านได้ของเพิ่นอยู่จ้า โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปยกย่อยกสะดุ้งเอาปลาซิวเนาะจ้า ฝากไว้ซ้ำนี่ก็เนาะจ้าจึงพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ